สวัสดีค่ะพ่อสวัสดิ์
สวัสดีคร
สัวัสดี
บ เอฟซีทุกคนเด้อครับ
ค่ะ สวัสดีพ่อสวัสดีพ่อสวัสดิ์สวัสดีพี่น้องเอฟ
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ
ซี ทุกคนเด้อจ้ะ
แม่น
จ้ะมื้อนี้ก็มาตามแนวทางของพ่อสวัสดิ์คือเก่าหั้นล่ะจ้ะ
แม่นครับ
จ้ะพ่อสวัสดิ์ อั่น ฝันดีบ่จ้ะเมื่อคืนนี้
ฝันเนาะว่าฝันนี่ฝันเห็นผู้หญิงเนาะผู้หญิงนอนอยู่กลางทาง อยู่กลางทางนี่แต่ว่าตายคือบ่ตาย
อืม
นอนอยู่เขียนเอิกอยู่เอิกอยู่เอิกลาวน่ะเอิกผู้หญิงเนี่ย
จ้ะ
จังได๋จึงเขียนเลขศูนย์ใส่เต็มมุ่นตรงกองอยู่หม้องเอิกลาวนะ
อืม
แต่ว่าเขาว่ายายนี่ตายแล้ว เขาเว้ากันนั่นว่ายายตายตายแล้วในความฝันน่ะ
จ้ะ จ้ะ
บาดนี้ไปเบิ่งนั่นได้ขี่ไปพ้อแล้วไปเบิ่งเจ้าของนั่นไปเห็นเลขศูนย์อยู่เอิกลาวมันสิเป็นศูนย์สี่บ่ศูนย์สี่สี่ศูนย์
อืม เนาะ ผู้หญิงตายเนาะพ่อเนาะ
แม่นผู้หญิงตายมันนำมันนำสี่เด้สี่แล้วก็เลขศูนย์เราก็เห็นอยู่เด้
จ้ะ
มันสิอาจจะเป็นศูนย์สี่สี่ศูนย์ก็ได้เด้กลับเบิ่งแหน่เพราะว่าบัดเลขมาเฮ็ดเองนั่นก็มาตรงกับศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่เอาสามตัว
จ้ะ เออ อิหยังสิมาเป๊ะแท้
มันเป๊ะกับเด็กก็ความฝัน
<chuckles>
อันนี้ความฝัน
จ้ะ
ฝันที่ว่าไปขายของอีกล่ะปรากฏว่าขายของเขาบอกว่า มีคนตายขี่มอเตอร์ไซค์ไปเบิ่ง
อื
ขี่ไปเบิ่งก็เห็นผู้หญิงตายนอนตายอยู่
ม จ้ะ
ตายพันตายอยู่บนทางเนาะเขาผู้อื่นเขาแนมไปเขาบ่เห็นเลยบ่บ่เห็นยายบ่เห็นเด็กในในเอิกยายนั่น
จ้ะ
อันนี้แนมไปเห็นเอะไปเห็นเด็กศูนย์อยู่เอิกเรา
อืม
มุ่นลงกล่องอยู่ เออ
จ้ะ
เป็นเด็กศูนย์บานนี้ผู้หญิงพอได้ตีว่าศูนย์นี่ก็ฮู้ว่าผู้หญิงเป็นสี่พอตีเป็นสี่เด้ ผู้ชายสิเป็นห้า
จ้ะ อ๋อ
เออแต่ว่าพอได้มาตีใช่ว่าพอไปเห็นผู้เดียวเลยตีเป็นหนึ่ง
หนึ่งศูนย์สี่
ศูนย์สี่
อื
นี่ล่ะ
มจ้ะ
จังว่าเป็นแนวทางมาให้เบิ่งว่าเป็นจังไดก็เฮ็ดเลขบัดเลขมันไปไปเบิ่งของเลขเจ้าของเองอะ
จ้ะ จ้ะ
มันก็ตรงกันเป๊ะเลยนะ
บัดทีนี้เลขเจ้าของเฮ็ดนี่มันเป็นเลขแบบว่าเก็งบ่จ้ะ
เก่งออกมา
อืม
อืมเก่งออกมา
พ่อสิมีสูตรบ่พ่อ
มี
อ๋อ เป็นสูตรเป็นแนวทางของพ่อเองเลย
แม่น
อ๋อ เฮ็ดจั่งซี้ทุกงวดบ่พ่อรึจั่งใด
บ่ไอ้กำลังมาเฮ็ดนี่ล่ะกำลังมาเฮ็ดนี่ล่ะ
อืม ลองมาเฮ็ดเบิ่งว่าสูตรสิเข้า
ลองมาเฮ็ดเบิ่งบ่ได้เฮ็ดมาเหิงแล้ว
จ้ะ
บาดนี้ลองมาเฮ็ดเบิ่งไปเฮ็ดมันก็เลยไปตรงกับความฝันเจ้าของ
อื
เป็นหยังมันสิมาตรงกับคักแท้ซั่นเนาะ
ม จ้ะ
เออเฮ็ดเบิ่งบาดนี้มันมันมีศูนย์สี่เลขเฮ็ดมันมีศูนย์สี่มีห้าหนึ่ง
อืม
เลขเฮ็ดได้นี่มีศูนย์สี่มีห้าหนึ่ง
จ้ะ
ก็มีหกสองสามเจ็ด
อืม หกสองสามเจ็ดนี่ที่มาหกสองกับสามเจ็ดเด้พ่อ
นี่ล่ะเลข
เลขเฮ็ด
ที่ว่าหกสองเลขเก่ง
โอ
เลข้เก่งออกมามันสิมีสี่ศูนย์สี่เลขเก่งฟังอีกเด้อเลขเก่งออกมาจะมีศูนย์สี่ห้าหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
หกสองสามเจ็ดนี่สี่สี่คู่
อืม ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซีพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะ
แม่ บานมาเข่าพอได้ว่าคิดว่ามันมาเข่าความฝันในวิธีใดแต่ว่าฝันฝันมาเห็นผู้หญิงนอนตายเนี่ยเขาเขียนเลขศูนย์นั่นอยู่เอิร์กเราพอตายแล้วผู้หญิงคนนี้ตายแล้ว
จ้ะ
ตายแล้วมันจะเป็นศูนย์สี่แล้วว่าเขาเห็นเด็กศูนย์อยู่เทิงเออคงนอนอยู่บนทางหมงไปขายของนอนโยนทางไปผู้เดียวพอได้ไปตีใส่หนึ่งศูนย์สี่แต่พอเห็นอะไรในเลขสามตัวหนึ่งศูนย์สี่คือกัน
จ้ะ จ้ะ เออ มันคือกันแท้
มันมันเป็นอย่างที่มันตรงเลยสิวะ
จ้ะ
ก็เลยว่าเอ๊ะมันจะออกตัวนี้บ่พอเลยว่า
เนาะ มันตรงกันเนาะพ่อ
มันตรงกันเด้มันตรงกัน
เพราะว่าปกตินี่ อั่น พ่อฝันกับเลขพ่อมาเก็งนี่มันก็สิบ่ค่อยตรงแม่นบ่
บ่ตรงบ่ตรง
โอ
เท่านี้มาตรงกัน้เนี่ย
จ้ะ
ลองลองเบิ่งเอฟซีจะพ่นก็ลองลองเบิ่งเพราะว่าพอเนี่ยก็ให้รุดมาหลายงวดแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่นว่าปูแปดสองกันว่าเลยออกพรรษาจากตอนไหนยังบ่รู้นี่ก็เลยออกพรรษามางวดนึงหรือสองงวด
จ้ะ
อาจจะอันนี้ก็ได้เพิ่นสิมาตีความผมก็รออยู่
ก็รออยู่นี่ล่ะพ่อ จ้ะ
รอไปรอเพิ่นมาอันนี้อยู่กับกับว่าเนี่ยอาจเพิ่นสิสุกใส่ตัวนี้ก็บ่จัก
อืม จ้ะ
เพราะว่ามันไปเข้ากับเด็กเก่งเด็กเก่งมาเข้าความฝัน
อืม
นี่ล่ะปัญหาของมันก็เลยว่าให้เฮ็ดก็ลองว่าให้ซื้อ
พ่อเอาห้าศูนย์ใส่นำบ่ รึเอาแต่ศูนย์สี่
เอาศูนย์สี่
อืม
ศูนย์สี่นี่เลขของพอนั้นนี่หนึ่งศูนย์สี่แต่มักแห้งที่สุดนั่นคือศูนย์สี่
จ้ะ
มักเพราะว่าว่าเขาความฝันมันเป็นศูนย์สี่อีกแหม
เออ
เรื่องของเรื่องเป็นศูนย์สี่อีกเลยบัดนี้เออ
จ้ะ
มันเป็นศูนย์สี่อีกพอสิว่าจะไม่เห็นเด็กศูนย์มันข้างๆกันไหมอยู่น่ะเออเราว่างก็ยังไม่เขียนเขามาเขียนรูปมุ่งกลมไปเลยนะสีแดงกิ๊กเลยเลย
อืม อันสีแดงวงกลมอยู่เอิกผู้หญิง
บ้านนี้ก็ เมียนเออผู้หญิง
ที่ว่านอนตายอยู่ข้างทางที่พ่อซอยฝัน
นอนตายน่ะนอนตายอยู่กลางทางเลย
จ้ะ
เออบางคนว่าเห็น
โอ้อยู่กลางหนทางเลยอืม
แม่นอยู่กลางเลย
บัดนี้ อั่น เป็น อั่น เลขศูนย์ อั่น อยู่เอิกผู้หญิงนี่เป็นเลือดเขาบ่คะหรือเป็นจั่งใด
แม่นเป็นเลือด
โอ
เป็นคือเขาเอาสีไปเสียบแล้วเขาว่าเป็นเลือดนั่นล่ะเลือดผู้หญิงคนนั้น
้ ค่ะ
แต่ว่าก็เลยไปไปเบิ่งข้างๆกันเป็นศูนย์แต่ว่าผู้หญิงกันพอสิตีว่าเป็นสี่
อืม
ก็เลยบ่มาเฮ็ดเป็นเลขว่าเลขของพ่อนั้นเป็นหนึ่ง
จ้ะ
ศูนย์สี่แต่พอมาแค่นี้คือศูนย์สี่
นั่น โอ้จ้ะ
เลขงวดนี้ แต่ว่าจะเป็นยังไงยังบ่ฮู้
จ้ะ
อาจจะปูแบบสอกสิมาแนะนำทางก็บ่ฮู้
อันนี้เป็นแนวทางของอิหยังคะพ่อ
ของไอ้ ของผู้แปดศอกครับไป
อืม ของปู่แปดศอกนี่ล่ะ อั่น คันที่ให้ เอฟ ซี ไปทาง อั่น หวยรัฐบาลไทยบ่ค่ะพ่อ
โอ้เอารัฐบาลไทยไป
รัฐบาลไทย
แม่น
อืม
มันเป็นหลายอย่างอยู่เด้
จ้ะ อั่น พ่อยกให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่จ้ะ
เอาเอาสั่นเอาเอาเขียนเลยครับเขียนเตรียมไว้ว่าลูกมาเอานี่แหละครับเออ เอฟ ซี ทุกคนเลยเห็นบ่
จ้ะ นี่เด้อค่ะ
นี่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 ล่ะ
เลข
พ่อเฮ็ดออกมาแล้ว
ค่ะ เลขพ่อซอยก็หนึ่งศูนย์สี่ ศูนย์สี่นี่มั่นใจคักพ่อว่า
แม่น มัน มัน
จ้ะ แล้วก็มีห้าหนึ่ง หกสอง สามเจ็ดค่ะพี่น้อง
เออ นั่นล่ะให้ไปตัดตัดกลับเอาเองเด้อพอสิบ่สิบ่กลับให้ได้เอง
จ้ะ
มักตัวใดจะพิจารณาเลือกเอา
เลือกเอาก็ได้ จ้ะ
เลือกเอาเพราะว่าพอสิบ่กลับคันพอไปกลับให้มันเป็นหลายเลขหลายโตได้นี่
จ้ะ
เออก็เลยว่าให้ให้ไปหมุนเอา
จ้ะ คันเลือกได้เลือกถูกก็อยู่ที่บุญวาสนา
แม่นก็ถือว่าโชคลาภของผู้นั้นแต่ละคน
จ้ะ
แต่ว่าพ่อมั่นใจคือมั่นใจเนี่ยหนึ่งศูนย์สี่สองตัวน่ะพ่อมั่นใจศูนย์สี่
จ้ะ
นี่ล่ะก็ให้ไปตัดเอาเด้อนี่เด้อไปตัดเอาไปเบิ่ง
นี่เด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง
อ่า แคปหน้าจอไว้เบิ่ง
เป็นแนวทางของพ่อสวาทนะคะ
แม่นครับแม่น
ผู้ไปท่องอันแดน
เดือนนรกสวรรค์
สวรรค์นรกมาแล้วนะคะ บัดนี้ปู่แปดศอกเพิ่นว่าออกพรรษามานี่ล่ะ หลังจากออกพรรษาแต่ว่ายังบ่รู้ว่างวดใดนะคะ
จักงวดใด
เพิ่นสิให้โชคให้รางวัลนะคะ
แม่น
ค่ะก็อยากให้ เอฟ ซี ลองตามเบิ่งนะคะว่าเลขพ่อซอยนี่งวดนี้สิเป็นจั่งใดนะคะ
เออ
เลขความฝันกับเลขเก่งเพิ่นผัดตรงกันค่ะพี่น้อง หนึ่งศูนย์สี่นี่ล่ะค่ะ ศูนย์สี่ตรงกันบัดนี้ เลขเก่งก็มีหนึ่งเข้ามา พ่อก็เลยจับมาใส่กันเลย
แม่น
ปกติแล้วพ่อซอยนี่สิเก่งเลขกับฝันกับเลขฝันนี่สิบ่ตรงกัน
แม่น
จ้ะ บัดนี้มื้อ มื้อคืนนี่เลาโลดมาเฮ็ดเลขกับเลขฝันผัดตรงกันค่ะพี่น้อง ก็อยากให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ พ่อซอยเลาเป็นเพียงแนวทางให้เนาะค่ะ
แม่น ครับเป็นแนวทางให้
ค่ะ
คันให้ตัดเอากลับเอาเด้อนี่ให้กลับเอา
จ้า ให้กลับเอาเนาะพ่อ
แม่น
จ้า
ให้อยู่ดีให้ถือกันเบิดทุกคนนั่นแฮ่งดีครับ
อยากให้ถูกเบิดซุคนแม่นบ่พ่อ
แม่น แม่นให้ถือเบิด
จ้า
อยากให้มันบ่ให้มีคนจนเลยนะแต่มีคนคนรวยเป็นจังได
จ้า ช่วยเพิ่นปลดหนี้พู้นติพ่อ
แม่น
จ้า
นั่นล่ะอยากให้ปลดหนี้ปลดสินพุ่นได้พุ่นน่ะ
จ้า
ค่อยๆเป็นพ่อซอยก็สิให้แนวทางสิตลอดไปอยู่ดอก
ค่ะ
คันเพิ่นนั่นคันคันคันปู่แปดศอกเข้ามาคันเพิ่นสิให้โชคนั่น ถ้าเจ้าหอลองล้อลองอยู่อย่างนี้
จ้ะ
เราสิให้ตอนใดก็ยังบ่ทันรู้อยู่
จ้ะ ถ้าจอบเอาติพ่อ
ถ้าจอบเอาตอนนี้ถ้าถ้าเราให้ถ้ามันตรงปุ๊บถ้ามันออกปุ๊บนี่งวดต่อไปมันสิแล่นได้เลยบัดมันสิเข้า
จ้ะ อื
มันสิเข้ามาแล่นหนีเด้
ม ค่ะ
มันสิแล่นมา มันสิแล่นมาหาอีกเด้บัดนี้เออนั่นล่ะเป็นจังซี่ล่ะแนวทางของของบ่ซอยให้
<chuckles> จ้ะ จ้ะจ้ะ
ครับเบิ่งๆไปนี่ล่ะ
จ้ะ
เราสุขๆกันมาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องทุกคนก็ดีบ่ว่าไผเนี่ยอยู่ไสพอซอยก็ไปขายของกันนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ พี่น้องทั่วประเทศเนาะพ่อ
แม่น แม่นให้ถือให้โชคให้หมาน
จ้ะ จ้ะ
อย่าทุกข์อย่าอย่าจนให้รวยๆให้สุขภาพแข็งแรง
จ้ะมื้อนี้ก็
อยู่ดีมีแรง
ขอขอบคุณพ่อซอยหลาย ๆ เด้อจ้ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ